ผู้ชายนะคะ ให้เขาอยู่ในฐานะที่เป็นแค่เพื่อน แล้วน้องนะคะเขาก็เลยไม่เข้าใจว่าเขาจะทำยังไงดี สิ่งที่เขาจะทำได้เขาควรจะอยู่ต่อไปหรือว่าเขาควรที่จะออกมา ครูอยากจะให้มองภาพแบบนี้นะคะ ไอ้สถานภาพนะคะที่เขาให้กับเรามาว่าเราได้เป็นได้แค่เพื่อนของเขา แล้วเรายังมีพฤติกรรมในการที่ว่าถ้าเขาโทรมาเรารอรับสาย ถ้าเขาโทรมาบอกว่าเรามาเล่นเกมด้วยกัน เราก็เล่นเกมด้วยกัน ถ้าเขาโทรมาเฮ้ยออกมากินข้าวด้วยกันหน่อย เราก็ออกไปกินข้าว อยากให้เห็นภาพภาพหนึ่งว่าเขาอยากได้เราเป็นแค่เพื่อน แต่เราอยากเป็นมากกว่าเพื่อน คือเราอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิม ทีนี้เวลาที่เรานะคะ ยังอยู่ในวงจรชีวิตเขาแบบนี้ เขาโทรมา เราก็รอรับสาย เขาเรียกเราไป เราก็รีบไปหา เขาจะไม่ให้นะคะ เขาจะไม่ให้ฐานะคุณเพิ่มมากไปกว่าคำว่าเพื่อน เพราะว่าในช่วงระยะเวลาที่เขาอยู่กับคุณตอนนี้ เขาก็ไม่ได้สูญเสียตัวคุณไป นึกออกไหมคะ เขาก็ยังมีคุณอยู่อ่ะ แล้วไอ้ช่วงระยะเวลาที่เขาเนี่ยได้ทำใจตัวเองนะ ว่าเฮ้ยจะคบดีไม่คบดี ไอ้ช่วงระยะเวลาเนี้ยเขาก็ได้เปิดนะคะ เปิดสถานภาพของเขาว่าโอเคถ้าถ้าเขาเจอใครที่ใช่เขาก็ไปแค่นั้นเองคำถามคือ เราจะอยู่แบบนี้ต่อไปไหมคะ เพราะว่าในลักษณะพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้นะคะ เขาแค่รอเวลาเท่านั้นเอง ในเมื่อเขาหยุดสตาร์ฟเราไว้ที่ฐานะเพื่อนอะมันก็เท่านั้น มันได้เท่านั้นแล้ว แต่สิ่งหนึ่งนะ ที่เราสามารถนะคะ ที่จะออกมาโดยที่เราไม่ได้มีปัญหากันนะ เราสามารถที่จะบอกเขาไปได้ว่า กับสถานะที่เธอก็ให้ฉันได้แค่เพื่อน แล้วเธอก็เข้าใจใช่ไหม ว่าตัวฉันต้องการอะไรจากเธอ ฉันเคารพการตัดสินใจว่าโอเคนะวันนี้เราเป็นแค่เพื่อนกัน ฉันเข้าใจ ณ ตอนนี้ฉันก็คิดว่าฉันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่ฉันควรที่จะต้องกลับมา ทบทวนกับเหตุการณ์นี้ใหม่อีกรอบหนึ่ง ถ้าอยากได้ความชัดเจนนะ ถ้าอยากได้ความชัดเจน ถ้าอยากได้การที่เราได้สิ่งที่เราต้องการอ่ะ คือเขาจะต้องพยายามให้มากกว่าเดิม ด้วยธรรมชาติของผู้ชายนะคะ เขาเป็นฝ่ายรุก ถ้าอะไรที่มันนิ่งๆ อะไรที่มันอ่านคาดเดาได้ เขาจะไม่พยายามอะไรทั้งสิ้น แล้วหลังจากนั้นไปเขาจะส่งข้อความมาหาเราบ้าง เราอาจจะส่งกลับเขาไปในในกรณีที่ว่าเขาส่งมาหาเราสี่ข้อความหรือเว้นระยะเวลา สองสาม วันแล้วค่อยตอบไปที เพราะว่าเราต้องแสดงความชัดเจนว่าถ้ามึงไม่ชัดเจนกับกูเนี่ย กูก็ไม่ได้อยู่แล้วนะ ในวงจรเนี้ย คือทุกอย่างมันก็ไม่เหมือนเดิม คือฉันก็ไม่ได้มาเอาใจมาให้ใจเธอเหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าเธอมันเป็นแค่เพื่อน ฉันจะมาดูแลเธอทำไม ฉันจะมาแคร์มามาใส่ใจหัวใจเธอทำไม